ค้ำประกันสินเชื่ออุ้มกระบะ ต่อชีพจรคนค้าขาย ลิสซิ่ง บริษัทรถ ท่ามกลางสถานการณ์อันน่าหวาดเสียวของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย หนึ่งในมาตรการที่มีการเรียกร้องจากผู้ประกอบการ โดยเฉพาะสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สอท ก็คือขอให้รัฐเร่งออกมาตรการให้บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม บสย เป็นผู้ค้ำประกันสินเชื่อรถกระบะ เพื่อกระตุ้นกำลังซื้อและยอดขายที่ถดถอย เหตุผลที่มุ่งเป้าไปที่รถกระบะ ก็เพราะเป็นปัจจัยสำคัญในการประกอบธุรกิจ โดยเฉพาะกับบรรดาอุตสาหกรรม เอส เอ็ม อี รวมถึงผู้ประกอบการรายย่อยต่างๆ ที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก ด้วยเป็นกลุ่มที่มีรายรับไม่แน่นอน จึงส่งผลต่อการขออนุมัติสินเชื่อ ขณะเดียวกันก็พบว่ามีรถกระบะจำนวนมากที่มีปัญหาในการผ่อนชำระ ด้วยรายได้ไม่เหมือนแต่ก่อน ซึ่งถ้าหากมีการปรับโครงสร้างหนี้และมีการเจรจากัน ก็จะช่วยให้การค้าการขายเดินหน้าต่อไป ขณะที่สถาบันการเงินก็ไม่ต้องแทงเป็นหนี้เสียเหมือนที่ผ่านมา แต่เหตุผลที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันก็คือ ตัวเลขยอดขายรถเพื่อการพาณิชย์ที่ลดลงอย่างน่าใจหายในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และต่อเนื่องมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สำคัญการผลิตรถกระบะยังเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเป็นจำนวนมาก หากแรงงานมีรายได้และมีกำลังซื้อก็จะสามารถไปกระตุ้นการใช้จ่ายในภาครวมของประเทศให้เพิ่มขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ได้ และข้อเรียกร้องนี้ก็ได้รับการตอบสนองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี เป็นประธานเห็นชอบให้กระทรวงการคลังดำเนินค้ำประกันสินเชื่อรถกระบะ ผ่านกลไกของบสย สิทธิกรดิเรกสุนทร กรรมการและผู้จัดการทั่วไป บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม บสย เปิดเผยรายละเอียดว่า มาตรการค้ำประกันสินเชื่อเช่าซื้อกำหนดวงเงินเอาไว้ที่ หนึ่งหมื่น ล้านบาท เพื่อช่วย เอส เอ็ม อี กลุ่มผู้ประกอบการที่ต้องการซื้อกระบะใหม่ ในการขนส่งสินค้าและธุรกิจค้าขายเข้าถึงสินเชื่อในระบบผ่านกลไกการค้ำประกันของบสย จากการประเมิน คาดว่าสามารถช่วยผู้ประกอบการที่ต้องการซื้อรถกระบะใหม่ เข้าถึงสินเชื่อ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ราย รักษาการจ้างงาน สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ตำแหน่ง และสร้างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท นอกจากนี้ยังช่วยกระตุ้นตลาดรถเชิงพาณิชย์ที่ซบเซาให้กลับมาเติบโตได้อีกครั้ง ซึ่งจะส่งผลต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจตลอดปีนี้ โดยมาตรการค้ำประกันสินเชื่อเช่าซื้อ จะมีสัดส่วนการให้สินเชื่อสำหรับการเช่าซื้อกระบะเพื่อการพาณิชย์ คือ leasing ของบริษัทรถยนต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ leasing ในเครือสถาบันการเงิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ leasing non-banks ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้อาจจะเรียกว่าเป็นภารกิจที่น่าสนใจยิ่งของบสย ซึ่งคงต้องติดตามกันต่อไปว่า การเข้ามาค้ำประกันสินเชื่อรถกระบะตามนโยบาย และคำสั่งของกระทรวงการคลังและรัฐบาล จะสามารถต่อลมหายใจของอุตสาหกรรมยานยนต์ และผู้ประกอบการได้มากน้อยเพียงใด